ดูสิแม่เปิดน้ำทิ้งไว้อีกแล้ว หนูบอกให้แม่ว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำ แม่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง มันเปลืองรู้ไหมค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจำได้แม่นที่สุดอ่ะ มันก็สามารถลืมได้เหมือนกันนะ เช่นรีโมททีวีมันต้องอยู่แถวนี้ แต่มันดันมาอยู่ในห้องน้ำเฉย โทรศัพท์มือถือก็เหมือนกัน มันควรจะอยู่ตรงนี้ แต่บางวันมันมาอยู่ในรองเท้า อันนี้ยังไม่รวมถึงการลืมของแปลกๆไว้ในตู้เย็น
นั่นเป็นครั้งแรก ที่ผมได้รู้ว่าแม่ผมป่วย
แกใคร
ก็แหวงเพื่อนแก
แหวงเหลิงที่ไหนฉันไม่รู้จัก
เอ้าแหวงเพื่อน
แหวงเหลิงอะไร
ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วยัง
ไม่รู้จักเขาเข้ามาได้ยังไง
ก็เดินเข้ามา
โอ้เดินก็ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย
คบกันมาตั้ง
ครับครับเล่นบอลกับผมไหม
เดี๋ยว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 ไอ้เด็กเวรมาเล่นหน้าบ้านเขาทำไมเดี๋ยวหมาเหมือมันเห่าไปเลยเลยไปเดี๋ยวนี้เลย อะไรว่าหน้าบ้านตัวเองไม่ไม่รู้จักเล่นมาเล่นหน้าบ้านข้าอยู่ได้ โอ้โหไม่ไหวเลย
ใครเก็บสมุดเล่มนี้ได้ช่วยส่งคืนผมด้วย ผมชื่อชูชาติใจดี ผมป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมเกือบสามปีแล้ว จะต้องบันทึกทุกอย่างลงบนสมุดบันทึก เพื่อที่จะจดจำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ประทับใจเสียใจหรือเศร้าใจ